กัดแล้วครับ กัดครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยครับผม กัดแบบนี้ไม่รอดครับ เรียบร้อยครับผม เอ้ย ช่อนครับ ตัวนี้ช่อนครับผม โอ้ ไดเกียวสีน้ำเงินนะครับผม โห กัดแบบนี้ไม่รอดครับ ครับผม สุดยอดครับ โอ้ย ไดเกียวสีน้ำเงินนะครับ มีนานาถามหลายคนนะครับว่าสีไหนเด็ดนะครับ บอกเลยครับเด็ดทุกสีครับผม อันนี้ผมเทสสีฟ้านะครับ หรือว่าสีน้ำเงินนะครับ กัดแบบนี้ เรียบร้อยดีครับผม ไซส์โลครับ ไซส์ไม่ใหญ่ครับผม ไซส์พอได้ครับ โอเคครับ วันนี้หลังเลิกงานนะครับ ออกกะมาครับยังไม่ได้นอนเลยครับผม <laughs> มาตกปลานะครับ สุดยอดครับ สีฟ้านะครับ ฝากด้วยนะครับ สีฟ้านะครับ เด็ดทุกสีครับ จากค่ายไดเกียวครับผม โอเคครับ สุดยอดครับผม